มาแล้วเขากับบ่พอกิน สมาชิกเขาได้ไหม
เอาเบิดบ่
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้ แกงไก่พี่น้องเลย
บักซิง
แล้วแต่ท่านผู้ว่า
ตำถั่ว
กำนันจะ
สมพักดอง
นั่งดู
กินข้าวเพียงหน้าติ๊บข้าวติ๊บเดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คิดเดียวคนบักลายก็
โอ้บ่แม็กเราก็กินอืม
อืม
จิบเดียวนะ
มันจะบ่ได้
เอาหลานกินอะไรพี่
ตาก็เปื่อนนี่แหละ
เด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดีพี่น้องกินข้าว
สวัสดีพี่น้องพี่เขา
อยู่เถียงนาน้อย
<laughs> ยังหน้าพาสุก
สบายดีมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แน่มาแล้ว
ไม่ใช่
แม่นแหละ
โอ้ยก็ตัวต่อนั่นแหล้ว
แน่
อย่ามากินข้าวเลย
คันมาอย่ามัน กินข้าวแล้วยังลงไปฮุบ
จะนำกระเซ้า
คือมาหา
อืมรวมกันแดด
ไว้ว่า
มัน
แดดจน
ก็ยังที่ใส่
ก็ตั้ง
ว่าสิเป็นอันนั้นเนาะ
เท่านั้นที่สี่
เป็นให้หยิดเนาะฮ้อนมาฮ้อนแกงแกงเกี่ยวนะกัน สิมาแหละบาด
ยังปวดหัวฮะ
เอาฮะ
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
งามบ่แข่งเช้าหรอก หลายคนอยู่มื้อนี้
สบายดีอยู่ไหมพี่น้องกินข้าว
ขาดไอ้พอพี่น้องเอ้ยมาดิ
คุณเลี้ยงงัวอยู่บ้านเนาะ บ่ได้ฮุบงัวออกมา
ไอ้เล่งใช้คิดว่าสมพักบัว อะไรสมประกาศ
ตลาด
โบง
ผ้าก็ไปซื้อ <laughs> เอามีดตัดกระดูกก็เป็นหลักขา
ความว่าเกี่ยวเขาสวยได้พี่น้องปวดหัวแห้งเลย ฝนก็มาตกบัด ข้าวเกี่ยวไว้ไว้วันเสาร์วันอาทิตย์
มันจันจะไปเฮียน
อืมวันจันทร์กับไปโรงเรียนเดี๋ยววันจันทร์มีรางวัลให้เบิดทุกคนเลย
เกี่ยวสองมือแล้วลูก
ได้เบิดทุกคน
ข้าวเกี่ยวสองมือ
จังจัง จังได้เงินรางวัลจังได้รางวัลหลายบ่
อืม
เจ้าสั่งมือเด้อ
ได้ท้องมือกันได้หลายลิ้นแล้ว
ได้เกี่ยวสองมือก็ได้สองพูดบ่
เวลาต้องเจ้าเกี่ยวมือเดียว ไม่เกี่ยวสองมือจ้ะ
ถ้าเกี่ยวมือสอง
กินแต่ไทยจังอันก็บ่เห็นเนาะ ฝ่าย
ไม่ติดต่อผ่านหน่อย ขอบติดกระตาไปเลยอ๋อ
ที่ว่าอิ่มบ่ว่าเขามัน
ดีวะ
กล่องกล่องเขาใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่เหมือนกล่องเขาน้อยนะ
เมื่อกินอิ่มเนาะ
โอ้ยแนวกินสิบอกว่า สมพักก็เต็มถ้วย
มันจะยิ้วสองแห้ง
แกงไก่ก็มี
ตาใหญ่กว่าท้องมัน
แต่นี้นะหนึ่งเจ้านะเปิดเพลงเปลี่ยนเจ้าของตกหลากันยังไงนะ ดับเอง
อย่านะ
หมดแล้ว
อืม
แย่งเขา
หนักหนัก
แย่งเขายำก็งั้นเบิดก่อน
อ๋อ จะโตมากก่อน
มามากมันเร่งตึม
มาก่อน
บ่ท่านเห็นไผ
ตึมเสียง
ตึงตึงนะ
อืม
โอ้ต้องไอ้น้องมาก่อนมายังเนาะค่ะ
ตั้งไว้ดับก่อนจะเปลี่ยนให้ของแม็กเปลี่ยนจะระดับระดับ
มาเกี่ยวกับโอ้เป็นน้องบ่นะ
ว่าอย่างเหมือนกันชิมนะ ว่าเออ
เขาเจ้าว่า วันที่สี่คนสิมา มามาก่อน
สอง
ที่สองบ่
ที่สอง
มีสามสิบเอ็ดป่ะ
ที่สองวันที่หา วันที่หก
มันที่หกมา
อันเห็ดคือเห็ดอยู่ใส่กระแสบคือเก่าเนาะ
แล้วมันที่มันที่สี่อ่ะ หาว่าวันที่สี่แห้งหัว
ถ้าผู้เห็ดแสบเนาะ เห็ดอยู่เที่ยงหน้าก็ยังแสบอยู่
แม่พ่อใหญ่ครับอืมท้องใหญ่
แม่ฟ้านบอก
หนูไม่รับ
นี่แต่เดียว จังมันก็เบิด
หมายหน่อยเพชรครับ
ข้าวในข้าวเก่าวะ
ไม่
กินข้าวใหม่เลยเด้อพี่น้อง อืม แต่ข้าวเก่าก็ย่างแต่อยากแต่อยากข้าวใหม่
แต่ หนึ่งเฮงหนึ่งเฮงเรียนอะไร ทำไม
ยอด
บ่มี
เอาไม่นะ
ย้อนเขาหมายอย่างนั้นเนี่ย
เอามาเฮิงเหนียว
อืม
มันมื้อแลงเฮาบ่ต้องมาข้าวใหม่ มาแต่ก็
ไม่เรียกไปนอนหน้า
อย่าบอกได้เสียงนะ
ว่ามาทางนี้
ปลาเสียงตะตะเลย
ไม่เรียกหลานนอนหน้าบ่
บ่ได้นั่งสองนางมันเพื่อน เออ เตียงใหญ่เลย
เสียงฝนแห้งเลย
เสียงคนสิแห้งที่ว่า
หน้าเจียมันลากันถักเหมือนจ่างคน
ยังคนเกี่ยวเขา
อืม ว่าเนี้ยไปเตรียมของอะ
คุณพ่อใคร
มันมีไปเตรียมของนะวัน
งั้นเราไปเห็นหน้าซ้ำ
ใช่
โอ้ ตัวพี่ ใช้กับเขากินนะถ้าบอกค่ะ เราไม่ทันยังไง
เผ็ดอยู่
ปอ แน่นอนเลยดีครับ
เผ็ดนะ
มันผิดกินโง่บอกผู้หมาเนาะ
หายหน่อย
อ้าวผิดกิโน
นี่ใช่
โอเค
มึงสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
ก็ลองพริกอ่อน
อืม
ของของแท้
กูก็ฮักเครื่องแล้วโอ้ยยังบุเผ็ดกินวะ กูถูกกับไอ้เบิดหมารถแบบ
หมอนี่ก็จะไปซื้อลุงหมอสิว่าลุงตัวแอก เดือน
ๆเคยกัดเครื่องหนึ่งแล้ว คือว่าอ่อนๆเนี่ย คือว่าพริกเหี่ยว
ทำน่ะเป็นกระเพาะหันไปกินเพชร
ฮะกระตุกน้ำไว้ให้
มันจะพวกกระเพาะบ่ หายเด้ก็บ่ไปใส่
เอาเอาเอาดอกมานะ
อย่างว่าจบ
เราเราก็ต้องมี
ให้กิน มันจะอ่านกินบ่หมายถึง
ไม่เผ็ดที่เอา ยาดีกระเพาะมาให้กินอยู่
อืม
ดีไว้คือยังไงเราอะ
อืม เป็นกระเพาะ
ผัดแซ่บนะผัด อ่าอยู่วะ เบิดแล้วบ่วะ
เออ เขาไปใส่ร้าย ยันหมาจ้องหมาจ้องหมา
กินเลย
สองหมาสามหมาก็เป็นหาเอาแล้ว
โน่ เดียวเนาะ
เอาไปเถอะ
คือจะมา
ถามไหมลูก
น่ะยิบเอา
นี่มีวะ
อ่ะอ่ะอ่ะต้องไปเก็บหน่อยสิ
นี่มีเก็บไหน
อ้าวก็คิดว่าอยู่เทิงเรือนแหละ
อืมอืมนั่นเครื่องเคียง
บุญเด้ว่าอยู่
ในต้น
อ่าหาหมกแกงเลยไป
ว่าหมูมาจากแก้วมาก่อน
นะ
มาลูกกินหาหน่อยก็ได้
<laughs> จงจำ
สี่หาเจ้าเด้อ
ต้องมาข่าวก่อนจะหลาย
หลักเด้อ
โอ้ยคือ
อ่ะ
จะลองแท้
มีแกงต้องมากินเราเนี่ย
ลงมาสิ
นะ
ลงมา
เนี่ยเป็นมือแรกอะไรของ
อ่ะ
เขาว่าที่บตกแดง
เอาล่ะไอ้ตัวดู
ใช่
ทั้งแดดกระแดด
มันแดดเลย
กินแต่กระซ้ำนะ
ปลาดังอ่ะตอนนี้ดิ
หน้าจนห่อนวุ่นเลยมันหอมันแดดเลย
โอ้ย พริกเขียวพี่น้องอะไร
ในต้น ปลูกเองต้น
เพชรเพชรบ่จัก
ประเภท
เพชรแล้วเนาะ
ยังอ่อน
ผมว่าเล่นเป็นหมาเลยนะพี่น้องนะ ตบเข่งแล้วต้องมานั้นนะ
มันแหล่นใกล้ซื้อมันมาถามอยู่
สดจากไฮมาจากสวนแบบกรอบๆเลย
มาถามบ่
อืม
ถามว่าแม็กไปซื้อบ่
มันจะไปแล้วนะ
บ่เผ็ดเลย
อีกนะเชิญ ท่านแก่ตัก
ช่วงเขาออกมา หน้ามันมันโบเพชร ซื้อมาเลยมันก็ออกมาครับ
อืม
มันออกกา
เผ็ด
ตั้มตัวกับ ตั้มน้ำเนี่ยกับแตะยำนะคือจังหวะ
บ่ได้มองหัวแต่เนาะอันนี้
บอก
มันคนบ่แห้งกับบ่หัว มันคนแห้งกับห่วย ทำเม็ดข้าวไปได้
บอกว่า
มาโทรศัพท์ไปอยู่นี่ อันอันกินน้ำได้เลย
บ่หานเก่งบ่
เด่นหน่อยหนึ่งอ่ะเอาแล้ว
มันจะกินน้ำเจ้าอ่ะ
ได้อยู่ข้าง
บ่เขาบ่ให้ห้ามนะ
ตัวเทียงหรือว่าไม่
เสียงก็ไม่
ส่วนคลิปนี้จบลงไปเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากไลค์เด้อพี่น้องฝากไลค์เด้อ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย ปวดหัวนำเดี๋ยวนี้
มือแรก
อาจจะเห็นมันแล้วมันนี่ให้มันพ้นทำมันนี่แรงเมื่อสินอน เต็มที่เลย มันจะตกตกด้วย มือแรง สิบ่ได้ไปลอยกระทง
ลอยหน้าบ้านจะบ่
อืมไปละบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
มาแล้ว
มาแล้ว ของกับบ่พอกิน สมาชิกเขาได้ไหม
เอาเบิดบ่ แน่สมาสิบ่ได้กินข้าว
น่ะเมื่อเล็กกันใช้มาสิกอีกแล้วกุ้ย
ตายหมดกู
พูดอะไร
จะกระดุยจ้อย เอาจะกระดุยเอ้ย
ฮะว่าไอ้เจ้ากินซะนี่ มาพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวพอกิน
เออเอาเก็บมาใส่น่ะ
บายไอ้เสีย